โคสตินีแบรนด์ดีสุดปัง การันตีด้วยรางวัลระดับเอเชีย K Beauty Award 2022 ถือเป็นงานมอบรางวัลที่จัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการสำหรับการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติ K Beauty Award 2022 ครั้งแรกในเอเชียที่ประเทศไทย จัดโดย The Federation of K-Beauty Professional Thailand สมาพันธ์ธุรกิจความงามอันดับหนึ่งในเกาหลีใต้ เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ในระดับสากล ให้แก่นักธุรกิจที่ทุกสายงาน ไปเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากมิสเตอร์เบียงจินฮวาน Beauty Korea Chairman เป็นประธานในการมอบถ้วยรางวัล
สวัสดีค่ะ หมอแพรนะคะ แพทย์หญิงชการพานิสศาสตร์ค่ะ จาก WinWin Clinic ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ หมอวินจาก WinWin Clinic ครับ
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ เป็นเกียรติได้มารับรางวัลนะคะ K Beauty Award นะคะ สาขาคลินิกความงามยอดเยี่ยมค่ะ
ครับ เป็นรางวัลที่เรารอคอยมานานนะครับสำหรับ K-Beauty ในความงามแบบของเกาหลีครับ รูปลักษณ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วดูละมุนเข้า Golden Ratio ในสไตล์ของ Korean จะดูละมุนมากที่สุดในโลกนะครับ แล้วเทรนด์ต่อไปเนี่ยเราจะใช้ สเต็มเซลล์จากธรรมชาติ นะมาทดแทนฟิลเลอร์ในรูปแบบเดิมๆ แล้วรูปแบบของผิวพรรณจะเปลี่ยนกลับไปสู่ความอ่อนเยาว์ได้อย่างธรรมชาติจริงๆ
ทาง WinWin Clinic นะคะเราเชื่อว่าความงามในแบบที่เป็น natural look นะคะ ธรรมชาตินะคะ จะเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมในอนาคตนะคะ แล้วก็เรื่องของที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของ stem cell ค่ะ จริงๆ ตอนนี้เป็นกระแสมากเลยนะคะ ในเรื่องของ stem cell กับความงามแล้วก็การชะลอวัยค่ะ หัวใจหลักนะคะในการที่เรายังดำรงธุรกิจความงามอยู่ได้นะคะ จริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่า WinWin Clinic นะคะใช้งบประมาณในเรื่องของการตลาดเนี่ยน้อยมากนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ในปีข้างหน้าเนี่ยเราก็มีแผนที่จะเติบโตต่อไปนะคะ กลยุทธ์ของเราอะค่ะคือเราให้ความสำคัญกับลูกค้านะคะเป็นหลักค่ะก็คืออยู่กับเรานะคะทำหน้ากับเราอยู่กับทีมแพทย์ของเรานะคะได้รับความสวยกลับบ้านไปทุกๆคนแล้วก็จะสวยในแบบที่คุณเป็นนะคะธรรมชาติที่สุดนะคะแล้วก็เราเนี่ยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกๆคนอยู่แล้วค่ะ
ครับ ความงดงามคือความสมดุล สมดุลทั้งอาชีพ สมดุลทั้งโหงวเฮ้ง แล้วก็สมดุลทั้งอายุครับ การที่ปรับสู่ความเป็นธรรมชาติคือความงามที่สุด แบบ WinWin Clinic ครับ
ในเรื่องของการปรับรูปหน้านะคะหรือว่าการใช้ฟิลเลอร์โบท็อกซ์หรือร้อยไหมนะคะปัจจุบันเนี่ยเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้อย่างดีนะคะแล้วก็มั่นใจ อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะแต่ว่าสิ่งที่เราจะพัฒนาต่อไปแล้วก็ เป็น สิ่งที่เราจะมอบให้ลูกค้าใน เฟสถัดไปนะคะ จะเป็นเรื่องของสเต็มเซลล์ค่ะ ที่ตอนนี้นะคะเรามั่นใจว่าเราสามารถทำให้ทุกคนอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็ดูสวยอย่างเป็นธรรมชาติด้วยการใช้สเต็มเซลล์บำบัดค่ะ
ครับ สวยจากภายในสู่ภายนอก คือความงามที่แท้จริง
ค่ะ ยังไงก็ขอฝากติดตามนะคะ WinWin Clinic นะคะ ได้ทางช่องทางของคลินิกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ TikTok นะคะ หรือเว็บไซต์นะคะ WinWin Clinic ค่ะ